สวัสดีจ้าวันนี้ Ta Chu จะมารีวิวโรงแรม Inspire House Hotel เลยอยู่ใกล้ๆสถานีขนส่งอาเขตเชียงใหม่นะ สองและสาม โรงแรมก็โอเคมีทั้งหมดหกชั้นด้วยกัน หน้าโรงแรมก็มีที่จอดรถสะดวกสบายค่อนข้างกว้างนะ มีทั้งหมดหกชั้น Inspire House เนี่ยราคาคืนละสี่ร้อยกว่าบาทนะ แล้วก็บริเวณรอบๆโรงแรมเนี่ยก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็เอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวสามบาท ใกล้ๆอ่ะเดินไปถึง ไม่ถึงสิบยี่สิบเมตรก็ถึงแล้ว เดี๋ยวพาเข้าไปดูในโรงแรมภายในบริเวณโรงแรมก็สะดวกสบายนะ มันมีที่ให้นั่งพัก เดี๋ยวค่อยมาออกมาเช็คเอาท์แล้วก็มีให้ที่นั่งพักของลูกค้าโรงแรมก็นอกจากบันไดแล้วก็จะมีลิฟต์ให้ขึ้น ขึ้นลิฟต์ก็ได้ ทั้งหมดหกชั้นด้วยกัน นี่บริเวณ reception ของโรงแรม ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องพักของ Inspire House ก็จะมีลิฟต์มีกันทั้งหมดหกชั้นนะ นี่ไปดูห้อง อันนี้ก็จะอยู่ห้องเลขที่หกหนึ่งสี่อันนี้เป็นห้องพัก อันนี้ในห้องพักก็จะมีสองเตียง เพราะเราจองเป็นเตียงแฝดนะนี่บริเวณภายในห้องพักก็จะมีประมาณนี้นะ ก็จะมีเตียงแฝดแล้วก็มีตู้เย็น ทีวี จอแบนนะ แล้วก็จะมี อันนี้ก็เป็นกระจก ตู้ แขวนเสื้อผ้า ก็ดีในระดับหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพัก เขาไม่ให้สูบบุหรี่นะ ไม่ควรสูบ นี่นั่งพักแล้วก็จะเป็นวิวด้านนอก วิวด้านนอก มองจากชั้นหกไปก็จะเป็นตามนี้นะ ก็จะมีลานจอดรถเนี่ย เยอะแยะเลย โรงแรม Inspire House บริเวณนี้ นี่ห้องพักก็จะอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ถือว่าโอเคอ่ะ ราคา สี่ร้อย กว่าบาทเอง ราคา สี่ร้อย กว่าบาท โรงแรม Inspire House อืม ห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างหน้า ฝักบัว สบู่ก็จะเป็นแบบหลอด น้ำร้อน น้ำอุ่น น้ำเย็น ประมาณนี้สำหรับโรงแรม Inspire House นะ มารีวิวห้องให้ดูก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ ใครสนใจมาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ย ก็สามารถ มาพักที่โรงแรมนี้ได้จองผ่าน Agoda ราคา สี่ร้อย กว่าบาทเอง แล้วก็บริเวณโรงแรมเนี่ย สะดวกสบายมากเลย มีลานจอดรถกว้าง แล้วก็ มีเซเว่นอีเลฟเว่นก็อยู่หน้าโรงแรม มีก๋วยเตี๋ยว สาม บาทก็อยู่หน้าโรงแรมเนี่ยเดินไปนิดเดียว ใครมาพักที่นี่ก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็ถือว่าโอเคนะในราคา สี่ร้อย กว่าบาทอยู่ติดริมถนน สำหรับ โรงแรม Inspire House ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขความเจริญ